การทำอย่างไร นะครับ คณะกรรมการเราก็ได้มาร่วมหลายท่านแล้วก็คงจะรู้ในปีต่อๆไปเราก็คงจะจัดและบอก บุญหรือว่าบอกญาติพี่น้องให้มาร่วมนะครับถือว่างานนี้เป็นงานของหลวงพ่อเสน่ห์ เพราะว่าเครื่องดนตรีนั้นหลวงพ่อเสน่ห์ท่านจัดหามานะจัดหามาไว้ที่วัด นะแล้วทุกปีที่ท่านอยู่ท่านก็ได้ไหว้ครูเราก็สืบสานหรือว่ารักษา นะ ประเพณี เอาไว้คงอยู่กับวัดเราอันนี้ก็เรียนทุกท่านได้รับทราบแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่คณะกรรมการเราก็ได้ พูดคุยกันว่าในปี นี้นะครับเราก็ได้ประชุมวางแผนแล้วก็ตกลงว่า งานของวัดในแต่ละงานนั้นเราจะประชุมปรึกษาหรือแล้วกำหนดว่าในปีหนึ่งนั้นเราจะทำอะไรบ้าง นะเช่น เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยมกราเราก็ จัดงานวันทักษิณานุสรณ์ของหลวงพ่อเสน่ห์หรือว่างานวัดนะอันนี้ก็เดือนมกรา แล้วงานต่อมาก็จะเป็นงาน วัน วันเนี่ยวันไหว้ครูทีนี้เราก็คุยกันว่าวันสลากพัด นะซึ่งเห็น ทางวัดบางวัดเขาจัดทีนี้วัดเราก็ปีนี้ก็จัดเหมือนกัน แต่ว่าจัดในรูปแบบ ที่มันไม่ค่อยครบสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดคุยกันในคณะกรรมการว่าสลากพัดเราก็จะทำให้ เป็นงานที่ ค่อนข้าง ครบรูปแบบของการจัดงานนะครับก็คงจะปรึกษาหารือรายละเอียดแล้วแจ้ง ให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งในปีต่อไปเพราะปีนี้มันเลยกำหนดมาแล้วนะครับ ส่วนงานไหว้ครูนั้นเราก็กำหนดเดือนมิถุนายนเนี่ยในปีต่อๆไปนะครับก็เรียนให้ทราบว่าเราจะกำหนดเป็น เดือนที่เราจะไหว้ครู พิพาทนะทุกท่านก็จะได้รู้รับทราบว่าอ๋อเดือนนี้เราจะมีงานกิจกรรมของวัดนะครับแล้วใน เดือนต่อไปนะครับก็คงจะเป็นเดือนกรกฎาคมเป็นงานเข้าพรรษาเข้าพรรษาเนี่ยเราก็ได้ปรึกษาหรือกับคณะกรรมการกันบางส่วน นะว่าเราจะทางวัดจะจัด เทียนคือซื้อเทียนมาไว้แล้วก็ให้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญ